ขอแนะนำตัวนะคะชื่อจริงนะคะ สุภัตตาคล้ายบุตร เป็น ผู้บริหารหจก.สวนรักไม้สุรินทร์นะคะ ทั้งหมด ตอนนี้มี 5 สาขาในสุรินทร์ซึ่งเรามีร้านแต่ละสาขาอยู่ในตัวสุรินทร์นะคะ ชื่อว่า สวนรักไม้สุรินทร์สาขา 1 อยู่เส้นนครชัยแอร์สาขา 2 ก็อยู่ตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็สาขา 3 อยู่หน้า หมู่บ้านตะวันเส้นไปสีขอ สาขา 4 อยู่ตรงหน้ามหาลัยเทคโนโลยีราชมงคล สาขา 5 ที่กำลังเปิดตัวและก็กำลัง ขึ้นโครงสร้าง แล้วก็ขายเปิดตัวขายแล้วนะคะ อยู่ที่สาขา 5 ตรงสะพานดาว ตอนนี้ของเรามีทั้งหมด 5 สาขาในสุรินทร์นะคะ แล้วก็ ร้านสวนรักไม้ก็คือเริ่มแรกก็คือเราเป็นเด็กที่ชอบปลูกต้นไม้นั่นเอง เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ แล้วก็เป็นคนที่อยากมีรายได้เสริม เอาเป็นว่าเราพูดแบบชัดๆไปเลย จากที่เรามีเงินเดือนที่เมื่อก่อนทำงานมีเงินเดือน แต่เงินเดือนมันน้อย ไม่เพียงพอกับการใช้ชีวิตของเรา เพราะว่าเราเป็นคนมีตะกะในความอยากได้ อยากได้ในนี้คืออยากได้รถอยากได้บ้าน อยากได้อะไรที่มา เขาเรียกว่าให้กับตัวเองเนาะก็เลย สร้างอาชีพเสริมขึ้นมา แต่อาชีพเสริมของเราที่ทำเนี่ยก็คือเป็นอาชีพที่เรารักอยู่แล้ว แล้วเป็นอาชีพที่เราถนัดอยู่แล้ว ก็คือว่าถนัดในที่นี้คือว่าเราจบด้านเกษตรมา เราชอบการปลูกการอะไรอยู่แล้วทีนี้ก็เลยเกิดไอเดียเราชอบปลูกทำยังไงให้มีรายได้ เราก็เลยไปหาซื้อพันธุ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถที่จะต่อยอด แต่แรกไม่ได้คิดอะไรมากแค่คิดว่าแค่ปลูกมาให้มันมีความสวยงามให้กับการเขาเรียกว่า ความเขาเรียกว่าการรักแค่นั้นเอง แต่สุดท้ายพอปลูกเสร็จปุ๊บมันเกิดก่อรายได้ เกิดก่อรายได้แล้วมันก็เลยเกิดการคิดต่อยอดว่าเฮ้ยเราควรจะมีอาชีพตรงนี้ขึ้นมาเพิ่ม ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยตั้งแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ยังไม่ลาออกจากทำงานเนาะก็เลยเริ่มขายของมาทีละนิดทีละนิดสร้างมาทีละนิด พอมันถึงจุดจุดหนึ่งเราก็เลยต้องเข้ามาทำอย่างเต็มที่ โดยที่ทำมาเต็มที่ของเราก็คือเริ่มตั้งแต่การเราไม่มีเงินเยอะเลยนะคะ ความเป็นมาของการที่จะก่อร่างสร้างตัวที่จะเป็น อันนี้บอกได้เลยว่าเราลงทุนแค่ไม่ถ้าพูดไปสมัยแต่ก่อนหลักหมื่นหลักแสนเองไม่ได้เยอะ แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบทำโดยที่ ชอบขยายด้วยตัวเอง ต้นไม้พันธุ์อะไรก็แล้วแต่เรามีความชำนาญแล้วเชี่ยวชาญด้านไหนเราทำไปเหมือนล่าสุดก็เราจะชอบไม้ประเภทแบบว่า ตระกูลไม้ประดับ ตัดชำง่ายๆก็มาเสียบเอ้ยเรามาตั้งขายแล้วมันได้กำไรมันได้เงินปุ๊บมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความลังใจ ในการสร้างอาชีพ ต่อทีนี้ มันก็เลยตั้งแต่นั้นมารู้สึกว่าเราชอบด้านนี้จริงๆพอขายไปเรามีช่องทางอื่นๆหลายๆอย่าง ตั้งแต่ไม้ตัวประเภทตั้งแต่ไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ทีนี้มันครอบคลุมอาณาจักรไปหมดเลยมันทำให้เราคิดต่อยอดได้ว่าเราจะสร้างไม้อะไรเป็นกระแสอะไรนี้ก็เลยตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกเป็นเทศกาล พอเราอยู่ๆไปมันจะซึมซับเองเนาะ แต่ว่า ยิ่งมาแรงตอนนี้ก็คือไม้ด่างซึ่งมันต้านไม่อยู่แล้วคือมันแรงมาก กระแสมันมาแรงมากแล้วราคาไปได้ไกลมาก เราก็เลยศึกษามาก็ตอนนี้ถามว่าความเป็นนิยมตอนนี้พูดถึงความเป็นนิยมนะคะ เราพูดถึงความเป็นเทศกาล เหมือนฤดูกาลดีกว่าอย่างฤดูกาลไม้ผลเนาะหน้าฝนอย่างเงี้ย ก็จะเป็นไม้ผลขายดี ฤดูกาลหน้าหนาวก็เป็นไม้ดอก แล้วก็ ฤดูกาลหน้าแล้งก็จะเป็นไม้บังแดดบังร่มเป็นไม้ที่ปลูกแล้วเป็นร่มเงา แล้วตอนนี้กระแสมาแรงที่หยุดไม่ได้ไม้ด่างกับพวกตระกูลบอนสีซึ่งปีนี้เป็นปีของเขาเลยเป็นไฮไลท์ที่ว่าการตลาดโลกออนไลน์น่ะแบบ ฉุดเขามาเหมือนว่าอุ๊ยมันเอาไม่อยู่อ่ะมันแรงมาก คือไม้ด่าง ไม้พวกตระกูลไม้มงคลแล้วก็บอนสี แรงมากแล้วก็กระถางค่ะ กระถางวัสดุการเกษตรการเพาะปลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ขายถล่มทลายมากอันนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบมาแรงจริงๆ
แล้วราคาตอนนี้ราคาสูงที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่คะไม้ด่าง
หลักล้านค่ะ
ว้าว
หลักล้านจริงๆนะคะ ก็มันอยู่ที่ความพอใจการซื้อการขายจริงๆไม่ใช่ว่าคนนั้นจะมากำหนดราคาเหมือนว่าทำไมจะต้องมีกำหนดราคานี้มันเป็นความพอใจจริงๆมันเป็นราคาที่ซื้อความสุขให้กันนะคะ อันนี้ ค่ะ นี่มาชมดูต้นไม้ของเจ๊สวนไม้นะคะก็เราจะแบ่งเป็นโซนนะคะเป็นโซนไม้ประดับแล้วไม้ในร่มอันนี้จะเป็นตระกูลพวกไม้มงคลนะคะอันนี้จะเป็นไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าไม้มงคลอยู่ในร่มนะคะเป็นไม้ที่ตระกูลไม้ใบไม้ดอกที่อยู่ในร่ม เราก็จะแบ่งโซนกันนะคะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยมากเลยพลูฉลุที่มาแรงมากตอนนี้ คือถ้ามีด่างลุ้นได้ราคาถึงหลักแสนเลยนะหลักแสนหลักหมื่นเลยหลักหมื่นหลักแสนเลยนะแต่ตอนนี้เป็นพลูฉลุสีที่เป็นสีเขียวมันก็เลยราคาปีนี้เมื่อก่อน35ตอนนี้กระโดดมา85คือแปลว่า เศรษฐกิจของเรื่องต้นไม้ไปได้ไกลอีกแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยมีสินค้าสวยๆเยอะมาก แต่ว่าชาวโลก เขายังมีความต้องการเยอะมากเลย ตอนนี้ตลาดโลกต้องการเยอะมาก เขาก็เลยกวาดซื้อจีนเวียดนามมากวาดซื้อแม่พันธุ์ของไทยเยอะมากเลย เอาไปทำ ส่งเรียกว่าส่งแบบทั่วโลกเลยนะ เมื่อก่อนรุ่นนี้ขายสามารถแต่ตอนนี้ขาย250คิดดูแล้วกัน ปีนี้เป็นปีของแบบสุดยอดของต้นไม้จริง ๆนะคะ กระโดดแบบทุกคนไม่เคยบอกว่าแม่ค้าขายแพงเขารู้ด้วยปริยายของตัวเองว่า สินค้าของเรามันแพงโดยที่ไม่ใช่แม่ค้าเป็นคนกำหนดมันมาจากแหล่งถูกไหมคะ ราคามันค่อนข้างแพงมาก อย่างพวกนี้เมื่อก่อนสามารถตอนนี้กระโดดเป็น65หนึ่งเท่าตัวเลย ค่อนข้างที่จะ ไปได้แบบสุดยอดเลย เขาบอกทำธุรกิจต้นไม้ถ้าขยันก็สามารถขยายพันธุ์ได้เองจะลดต้นทุนได้เร็วมากเลย แต่เจ๊สวนไม้ไม่สามารถขยายพันธุ์เองได้ทัน เพราะว่ามาปุ๊บขายปั๊บเลย แต่ถ้าคนแบบสามารถขยายได้อู้ได้กำไรเยอะแยะเลย ก็พวกนี้ตระกูลของดำมาแรง <laughs> สีดำอะไรที่เป็นสีดำตอนนี้พวกตระกูลบอนดำพวกอะไรใบดำดำตอนนี้ค่อนข้างมาแรงเหมือนกัน กระแสไล่เลี่ยกับของด่างเลยตอนนี้ดำกับด่างนี้ค่อนข้างโอ้โห มันกระแสที่สุดยอดทำเงินจริงๆนะ ตระกูลอะโลคาเซียพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ตกเทรนนะคะตระกูลอะโลคาเซียพวกนี้จะค่อนข้างที่ ตอนนี้ เป็นไม้ขึ้นไประดับของพวกสไตล์ไฮโซไปแล้วไม้พวกนี้จากเมื่อก่อนอยู่แบบธรรมดาพื้นๆตอนนี้ไปชอบไปอยู่บ้านพวกไฮโซมีตังค์ทั้งหลายแหล่นี่เธอจะได้อยู่บ้าน <laughs> หรูหราประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ราคาไม่ถือว่าแพงนะคะ ราคาจับต้องได้ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมส่วนตัวของเราเองของเจ๊สวนไม้เวลา คิดงานทำงานเครียดๆเราก็จะเดินมาส่องไม้ที่เราปลูกไว้และทีมงานเราปลูกไว้ มันเป็นไม้ที่แปลกๆ เราก็จะเอามาเก็บไว้ เป็นการให้ดูอ่ะให้ลูกค้ามาซื้อต้นไม้อย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมา ให้เดินมาดูว่าต้นไม้อะไรที่มันมีหลากหลาย ไม่ใช่ว่าเราจะขายอย่างเดียวนะ ตัวนี้จะเป็นเอาไว้สำหรับมาชมดู ก็สะสมไปทีละนิดนะคะอย่างไม้พวกสไตล์พวกนี้อย่างพวกด่างนะคะ ก็สะสมให้ลูกค้าได้ดู แล้วก็ตัดแบ่งขายได้ ตัวนี้เราเป็นแม่พันธุ์ทำเงินก็คือถ้าเราอยากได้ขายเราก็ตัดแล้วก็ไปชำต้นแม่พันธุ์เราก็ยังเก็บไว้ ก็ถือว่า ได้แบ่งปันในราคาที่ถูกนะคะ ตัวนี้ ก็มี ยิ่งพวกตระกูลบอนเนี่ยเมื่อก่อนแบบไม่ค่อยมีราคาเลยแบบทิ้งขว้าง ทุกวันนี้เป็นอะไรที่เป็นเงินหมดนะคะ บอนพวกนี้ เนี่ยค่ะ พวกตระกูลไม้พวกนี้ตอนนี้กำลังมาแรงมาก คนกำลังนิยมมากนะคะ ตลาดออนไลน์เป็นสุดยอดจริง ๆนะคะ เนี่ยออกลูกแล้ว ค่ะ
ที่มีเทคนิคหรือลักษณะการขายยังไงที่แบบดึงดูดให้คนมาซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยมีช่องทางการขายอะไรอย่างเงี้ย
อันดับแรกเลยให้ความจริงใจกับลูกค้า ความจริงใจความซื่อสัตย์ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าความจริงใจนี่คือเราต้องจริงใจกับลูกค้า ทุกอย่างเลยหลายๆด้านเลยจริงใจในเรื่องสินค้าจริงใจกับคนที่มาซื้อ เหมือนต้นไม้สวยก็บอกว่าสวยต้นไม้ไม่สวยก็ต้องบอกว่าไม่สวย ถูกไหมคะแล้วก็ความซื่อสัตย์ในนี้คือเราต้องให้ความซื่อสัตย์ ในเรื่องของการ ด้านทุกด้านเลยซื่อสัตย์แม้แต่สินค้าเวลาลูกค้ามาซื้อของตัวนี้เขาจะเอาตัวนี้ก็ต้องเอาตัวนี้ให้เขา เราอย่าไป เอาคนละสินค้ามาให้มันเขาเรียกว่าสร้างความซื่อสัตย์และความจริงใจให้ไม่ได้ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ ยึดมั่นให้กับองค์กรเราให้อยู่ขยันซื่อสัตย์อดทนตัวนี้จะเป็นอะไรเป็นสิ่งที่หากินได้ ชั่วลูกชั่วหลานนะคะข้อคิดในการทำอาชีพของด้านเกษตรหรือด้านต้นไม้ อันดับแรกเลยหัวใจต้องรัก ใจต้องรักจริงๆคือคุณจะมีเงินพันล้านร้อยล้านก็ช่างแต่ถ้าคุณทำแล้วเกิดให้มีความสุขและก็ใจรัก มันจะต่อไปได้อีกหลายๆแขนงถ้าเกิดว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วคุณมาซื้อขายกันแบบว่าเป็นแค่การตลาดแล้วคุณไม่มีความรักในอาชีพเลยคุณทำแค่เหมือนว่าเป็นธุรกิจแบบว่าเงินเร็วอันนั้นมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวแค่รวยก็ได้แต่ถ้าคุณไม่รักเลยไม่มีความรู้ในเรื่องของความรักของต้นไม้แบบ ที่ความรักก็คือมันจะบ่งบอกทั้งหมดเลย แค่ความรักในอาชีพมันจะตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะ
ต่อเดือน
<laughs> สมประกอบ <laughs> เอาขอเลขหลักเจ็ดละกัน เดือนหนึ่งหลักเจ็ดละกันค่ะค่ะ ค่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอเค ก็ไม่บอกว่าแต่ว่าหลักนี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะเพจ
สวนรักไม้สุรินทร์ค่ะ
ค่ะไลฟ์สดวันไหนบ้างคะ
ปกติเราจะไลฟ์สดจันทร์พุธศุกร์เวลาตั้งแต่1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปแต่ช่วงหลังมาเราขอใช้คำว่า บางทีเขาเรียกอะไรนะทีมงานอาจจะมีงานจัดสวนด้วย บางทีกลางคืนเนาะเราไม่ว่างเราก็จะแจ้งไปใน Facebook เหมือนวันนี้เราจะไลฟ์สดวันนี้เนาะเราก็จะแจ้งไปก่อนให้ทราบ ลูกค้า FC ก็จะติดตาม
ผลตอบรับดีไหมครับผม
ก็ตอนนี้ถามว่าลูกค้าเริ่มตอบรับมาค่อนข้าง ความพอใจเราก็ถือว่าดี เนื่องจากว่าเราเป็นคนไม่ได้ไปเรียนมาเราแค่แบบว่าเราลองแค่ในการคุยแบบเหมือนว่าเราลองทดสอบในการ ไลฟ์สดของเราเองโดยที่เราไม่ได้ไปสอนไปเรียนมาเนาะก็ถามว่ามีคนติดตามเราเยอะไหมก็มีในระดับหนึ่งก็ ตอนนี้ก็ถือว่าคนก็มีอีกช่องทางหนึ่งเนาะเขาเรียกว่าการตลาดอีกช่องทางหนึ่งก็มีคนติดตามเราเยอะเราก็ดีใจจริงๆนะคะจากที่เราพูดไม่เป็นเนาะ
มีเบอร์โทรไหมคะเบอร์โทร
เบอร์โทรมีค่ะ 0807371429 ค่ะ จ้ะสวัสดีค่ะ